ข้าแค่อยากเข้าไปดูข้างในภูเขาหินตอนกลางคืน แต่เถาวัลย์พวกนี้ดันโจมตีข้าด้วย ใครอยู่ตรงนั้น คืนนี้พวกเราคงไม่สามารถดำเนินการได้ ดังนั้นเราต้องถอยก่อน หยุดนะ เราช้าไปแค่หนึ่งก้าวทำให้มันหนีไปได้ การเคลื่อนไหวอย่างอิสระภายใต้การโจมตีของเถาวัลย์อย่างน้อยพวกเขาก็ได้ปลุกพลังวิญญาณของตัวเองแล้วแน่ๆนอกจากพวกเราสี่คนในเผ่าหมาป่าหินแล้ว มีเพียงคนไม่กี่คนในห้องโถงนักบวชเท่านั้นที่ปลุกพลังวิญญาณได้แล้ว ไม่มีใครกล้าที่จะแอบเข้าไปในภูเขาหินในเวลากลางคืนหรอก คนของวิหารเนี่ยวุ่นวายจริงๆนะ ถ้าเราไปถามตอนนี้ พวกเขาคงไม่ยอมรับแน่นอน
เช้าวันถัดมา ซังเย่ ทำไมถึงเป็นเธอได้ ป่ายตี้ไปไหนเหรอ
เมื่อคืนนี้มีเรื่องเกิดขึ้น ตอนที่ป่ายตี้ออกไปข้างนอก เขาได้ขอให้ข้ามาดูแลเจ้า
ฉันแต่งตัวเองได้
ข้าชอบดูแลเจ้าด้วยตัวเอง
ก็ได้ ฉันเกือบจะกลายเป็นตุ๊กตาของซังเย่แล้วนะ ท่านหวนหวน ดูผ้าที่พวกเราทอสิ นี่มันดีมากๆเลย นำมาทอเป็นผ้ากันเปื้อนได้ จะดูดีมาก ข้ารู้สึกว่าท่านหวนหวนจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะ ข้าคิดว่าช่วงหลังนี้หวนหวนก็ทำให้หัวใจของข้าเต้นแรงเหมือนกันนะ ผิวก็ขาวมาก และดวงตาก็โตและสดใสน่ารักมากๆเลย เลิกแกล้งฉันได้แล้วนะ ฉัน ฉันเพิ่งจะกินไข่นกหนามไป ข้าเคยได้ยินมาว่าไข่ของนกหนามนั้นมีประโยชน์สูงมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิง ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริงนั่นเนี่ย <laughs> ฉันคงพูดไม่ได้หรอกนะว่าเป็นเพราะผลมาจากเมล็ดพันธุ์ไม้แทบที่ได้งอกออกมาแล้วนะ
ค่อยๆไปนะ เรากำลังจะกลับแล้ว
หน้าของฉันดูแตกต่างไปหรือเปล่า
ไม่ว่าเจ้าจะสวยหรือว่าขี้เหร่ในใจของข้า เจ้าก็จะเป็นคนพิเศษเสมอ
ซังเย่ เธอก็เป็นคนพิเศษในใจของฉันเหมือนกัน
ข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน วันนี้ถึงตาที่ข้าและป่ายตี้ต้องทำอาหารแล้ว
อืม ทำไมเหรอ
ป่ายตี้และข้าก็อยากได้ผ้ากันเปื้อนด้วย
เมื่อวานนี้ฉันก็ให้ผ้ากันเปื้อนสองผืนกับเฉียหลิงและซวงหยุนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฉียหลิงและซวงหยุนซ่อนผ้ากันเปื้อนเอาไว้ พวกเขาไม่ยอมให้เราแตะด้วยซ้ำ
ฮะ พวกเขาซ่อนผ้ากันเปื้อนเอาไว้เหรอเนี่ย สองคนนี่แปลกจริงๆ โชคดีนะ ฉันเพิ่งทำเพิ่มอีกสองผืนในบ่ายวันนี้ เอาไปสิ ฉันไม่เข้าใจการแข่งขันของผู้ชายเลยจริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็มืดแล้วนะ ทำไมซวงหยุนกับพวกเด็กๆยังไม่กลับมาอีกล่ะ พวกเขากลับมาแล้วเหรอ ซวงหยุนเกิดอะไรขึ้นเหรอ ท่านแม่
วันนี้ในป่าพวกเราพบคนที่ติดโรคเลือดมรณะด้วย
พวกลูกไม่บาดเจ็บอะไรนะ
ไม่ต้องห่วงนะ ข้าได้ฆ่าและจัดการกับคนที่ติดเชื้อทั้งสองคนนั่นแล้ว ข้ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย ข้าจึงได้พาเด็กๆกลับมา แต่ระหว่างทาง ฮะ กองทัพของเผ่าปีศาจ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่
กองทัพของเผ่าปีศาจเป็นไปได้ไหมว่าหานหญิงจะส่งพวกเขามาตามซังเย่